สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM จะขอนำเสนอข่าวสารในวงการเกมที่คุณน่าจะสนใจ แต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหาข้างใน ถ้าคุณถูกใจคลิปนี้ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปรับชมเนื้อหากันเลยครับ เรื่องแรก Hunter x Hunter เกมมือถือใหม่ 3D ARPG จากอนิเมะระดับตำนาน เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในไต้หวันและฮ่องกง เกมมือถือใหม่ที่สร้างจากอนิเมะเรื่องดังระดับตำนานอย่าง Hunter x Hunter ได้นำมาสร้างเป็นเกมมือถือใหม่ในแนว 3D ARPG ลิขสิทธิ์แท้ ที่จะนำเราเข้าไปสัมผัสโลกของเหล่า Hunter ที่จะเริ่มออกเดินทางตั้งแต่เกาะปาวานไปจนถึงยอร์ซินซิตี้ โดยทั้งตัวละครและ monster ถอดแบบออกมาจากต้นฉบับมาเป็นตัวละคร 3D สำหรับใครที่เป็นสาวกอนิเมะเรื่องนี้ก็แอบไปสนุกกันได้เลยครับ ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันและฮ่องกง ตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมานี่เลยครับ Hunter x Hunter เป็นเกมมือถือใหม่แนว 3D ARPG ที่จะพาคุณไปสัมผัสบรรยากาศของโลก Hunter x Hunter ที่ถอดแบบตัวละคร เมือง และ monster ออกมาได้ใกล้เคียงต้นฉบับมากที่สุด โดยการเล่นนั้นเราสามารถเลือกตัวละครที่เราชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นกอน คิรัว หรือคนอื่นๆที่เราชอบ ไปออกผจญภัยในแผนที่ 3D พร้อมด้วยการใช้ความสามารถเน้นตามแบบดั้งเดิมเพื่อต่อสู้กับทั้ง monster โจรและตัวละครอื่นๆ ตามเนื้อเรื่องที่เราเคยได้ดูกัน ใครอยากลองสัมผัสตามไปลองกันได้เลยในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันและฮ่องกงในรูปแบบภาษาจีนนะครับ คาดว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีเวอร์ชัน global มาให้เราได้เล่นกันแล้ว เรื่องต่อไป Limbus Company จาก Project Moon บรรยากาศ dark fantasy ของเหล่าคนบาป พร้อมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้า และเปิด global วันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ ก็ใกล้ได้เวลาแล้วที่เราจะได้ไปสัมผัสกับ Limbus Company จากทีมพัฒนา Project Moon เกมมือถือใหม่น่าเล่นที่หลายคนกำลังรอในบรรยากาศ dark fantasy ที่เราจะได้รับบทเป็นผู้คุมจัดทีมนักโทษ Sinner ออกสำรวจเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ที่ถูกแบ่งออกเป็น 26 เขต โดยในแต่ละเขตจะมีเทคโนโลยีและวัฒนธรรมที่ไม่ซ้ำกันเลยครับ แต่ทุกเขตล้วนมีทรัพยากรที่มีค่าอย่างมาก และเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้ววันนี้ทั่วโลกทั้ง iOS และ Android โดยตัวเกมจะมาในบรรยากาศของโลกที่เกิดการแตกแยกของเมืองขนาดใหญ่ ถูกแบ่งออกเป็น 26 เขตที่ตัดขาดจากกันครับจนทำให้ทั้ง 26 เขตนั้นมีรูปแบบเทคโนโลยี และวัฒนธรรมที่ไม่ซ้ำกับเขตอื่นๆ เราจะได้สวมบทเป็น Caretaker ผู้คุมเหล่านักโทษ Sinner ที่ทำงานให้กับ Lobotomy Corporation ที่จะคอยส่งเหล่า Sinner เข้าไปเสี่ยงชีวิต ค้นหาทรัพยากรอันมีค่า Golden Branch ที่มีอยู่ในทุกเขต เตรียมพบกับความมันจากรูปแบบการเล่นที่แปลกใหม่ และบรรยากาศกราฟิกที่ชวนหลงใหล พร้อมกันทั่วโลกทั้ง PC Android และ iOS ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 สามารถตามไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันรอได้เลยครับผม และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ